สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๊ะยะแล้วครับพี่น้องครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์ โอ้ส่งงานบอน้อย ได้แล้วพี่น้อง ข้างในตอนนี้คนประมาณเกือบสามพันแล้วครับตอนนี้ ครับเพิ่งเพลงแรกพี่น้องเพิ่งโชว์วงครับ มาเด้อมาเด้อข้างในอุ่นครับพี่น้องมีสังกะสีอ้อมครับ มันมันบ่หนาวคือจังข้างนอก
เช็คเช็ค
โอ้ย
อ่าช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ เริ่มทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องที่อยู่ภาครองนอกนะครับเด้อ
มื้อนี้ปลอดภัยครับพี่น้องครับมีเจ้าหน้าที่สหครับดูแล
เริ่มแล้วครับพี่น้องครับเริ่มแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงจวดจาดฟาดบึ้มแล้วครับพี่น้องครับ
ครับความปลอดภัย
รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับพี่น้องครับ
โอ้โห แต่เสียงเขาไม่ดีก็ จังเลยนี่
วันนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับเนาะ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกขอเชิญนะครับเด้อ
แต่เมื่อนี้อกหักจากหนูพี่น้อง
อยู่ภายรอบนอกซื้อตั๋วได้เลยครับมาครับพี่น้องครับ
ล้มแหงครับ ล้มแหง หนูพ่อออกเลยครับ
ที่นั่งข้างในยังพอมีนะครับ แต่ว่าครับพี่น้องโอ้ยก็เลยใจพี่น้องซักซ่า อาจจะไม่มีที่จะยืนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับ
มือนี้มือสุดท้ายพี่น้อง
มามาถึงแล้วรีบๆครับตอนนี้ครับ
บ่บ่บ่แม่นเรื่องเล่นครับอาจจะบ่
ทางทีมงานทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ
อาจจะอาจจะบ่มีแนว
เริ่มโชว์ชุดแรกแล้วนะครับ
อาจจะบ่มีหม่องยืนนี่เลยครับ
เริ่มโชว์แล้วนะครับ โอ้ สุดยอดอลังการอีหลีครับพี่น้องครับ เอามาครับพี่น้องครับเขามาเบิงมาชมกันนะครับเนาะ จากวินาทีแรกนะครับเนาะ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
ครับผู้ใดที่มาก็เตรียมศาสตร์เตรียม
หักโหดอีหลีนะ
แต่ถ้าแต่ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่น้องบ่ต้องเอาศาสตร์มาแล้วครับ
ระบบแสงสีเสียงนี่ โอ้อยากให้พี่น้องครับมาเบิงนะครับเนาะ
แต่ถ้ามาตอนนี้ยังทันนะ
เอาเรียนเชิญครับพี่น้องครับ
เพราะว่าเหลืออยู่หลังอีก
ไม่ควรที่จะโอ้ยลังเลใจนะครับพี่น้องครับ
จักน้อยอยู่ ครับ
เออว่ามันอยู่ในอวกาศ สุดยอดอีหลี เอาเรียนเชิญกันครับเด้อพี่น้องมามาถึงกันแล้วครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ได้ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เปิดทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับ โชว์ชุดแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
โอ้อย่าพาพี่น้องงานยางอ้อมงาน ยางไม่ได้เพิ่นล้างหมองเพิ่นครับ ปิดดิครับ ครับย่างหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเบิ่งอย่างไปพี่น้อง ครับเอาเบิ่งแตหนาวีเขานี่แหละ สถานการณ์เนี่ยคันยังเป็นแบบนี้อีกประมาณ ชั่วโมงนี้นี่จบกันเลยครับ เต็มอาญาแล้วบัดนี้ เพราะว่าคนข้างนอกเนี่ยยังกำลังหาหมองจอดรถพี่น้อง บ่บ่แม่นอย่างนี้เพิ่นหาหมองจอดรถอยู่ ครับก็อันนี้จอดรถไกลเนี่ย พี่น้องเลย เนาะ มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับพี่น้องครับงานบุญบ้านเฮามาหลายๆเด้อมาให้กำลังใจครับ โดนๆบ่แม่นอันนี้เป็นของฤดูกาลนี่มื้อนี้เป็น งานแรกครับของจังหวัดอุบลครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งมาเบิ่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ของปีหกเจ็ดครับเป็นจังได หกเจ็ดหกแปดเป็นจังได มีทุกรูปแบบพี่น้อง คิว อาร์ Code มีครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไหมครับ เงินสดได้ คิว อาร์ Code ได้ครับผม
เอาเรียนเชิญนะครับเด้อพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับช่วงนี้ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เริ่มเปิดทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับ เรียนเชิญนะครับเด้อพี่น้องครับ
แต่เพิ่นไอ้
มาหอดมาถึงกันแล้วซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับพี่น้องครับ
ฟังฟังจากทางไอ้
เพียงบัตรละ
พ่อค้าแม่ขายมาบอกว่ามื้อนี้คนหลายคักว่าซั่นครับ
บัตรเพียง ใบละร้อยสี่สิบบาทครับร้อยสี่สิบบาททุกที่นั่งครับพี่น้องครับ
สาวน้อย นี่ครับอนาคตอ่ะ แต่ก่อนตอนผมน้อยๆก็จังซี่แหละ <laughs> อนาคตเจ้าเจ้าของเวทีเครื่องเสียงก็ที่เป็นแบบนี้แหละครับประมาณนี้เลย มันต้องมีดนตรีในหัวใจกันครับ อันใดก็ได้ว่าจะดังตึ๊บตึ๊บเข้าหัวใจเอาแล้วนะ ครับ อ่า ปาดย่างกลับมามีแต่แนวเดียวพี่น้องเลยมีแต่ของเขาทั้งนั้น โอ้ ไปแล้วครับบูธเอ็มร้อยครับบูธอร่อยดีครับ เพราะว่า ต้องเคลียร์พื้นที่ให้พี่น้องเข้ามารู้สึกว่าพี่น้องหลายหลายมากเลยครับตอนนี้ ครับถ้าเป็นไปได้พี่น้องฝากกันมาครับซื้อเท่าไหร่กะ ห้าใบสิบใบบ่บ่บ่ต้องย่างเข้ามาทุกคนครับพี่น้อง ครับ นี่ โอ้โห ปิดแล้วใครเนี่ยพี่น้องเลย ปิดหรือเครื่องเสียงตัดเนาะเนี่ยเนาะ เขาเวอร์เราเยอะเลยวะน่ะ มันมีคนมาย่างของสายไฟบ่ ครับ เดี๋ยวมาฟังจากเครื่องใหญ่เอาเอาออกเลยครับ เนี่ยเนี่ยเออโอ้ยเต้นตั้งแต่ก่อนย่างเขาวิ่งนะมากหลายเด้อคนน่ะ ตั้งใจมาม่วนพี่น้อง ครับ ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ถ้ามีอย่างตื้นตาตื้นใจเดี๋ยวอาจจะส่งงานบอสน้อย อี พี สองครับ อ่าแต่ตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ